ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม คุณยอกศูนย์ศูนย์หนึ่ง วันนี้ผมก็อยู่กับเกม Hungry Shark World นะครับ เนี่ย เดี๋ยว กูมีอะไรให้เล่นแล้ว ให้เดฟ นายรู้ไหมถ้าพ่อแม่นายจมน้ำจะให้ลูกใช้ไข่เหรอ ฉันว่าฉันจะเลิกช่วยแม่นะ ชัดเลยสัตว์ พ่อมึงตายอ่ะ <laughs> มันก็หาเล่นหน่อยควาย เพื่อเพื่อ เฮ้ย เฮ้ยนะแป๊บนึง ตั้งเข้าไปที่ช็อป แล้วก็แต่งตัวซะหน่อย นี่ นี่ คือซันตาคลอส หามันซันตาคลอสนะเว้ย ใครยำเยี่ยมกับกูก็มาดิครับ โง่ คนในโลกนี้อาจจะโง่ แต่ก็บ้าตามตามกันนะครับทุกคน คุณเห็นตัวหมวนตัวละครผมไหม แม่ง ทำไมตัวกูเล็กจังวะ ลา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  เฮ้ยหมายถึงเขาไม่ได้จ่าย มาแล้ว ผมไปดูคลิปก่อนนะครับว่าตอนนั้น ไม่ค่อยได้ยินเสียงผมเลยนะครับ เพราะเสียงเกมมันดับนะครับ อืมอืมอืมจัดแม่ง เย็ดแม่ง motherfucker อือหือ ใครที่ยังไม่กดไลค์ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อจะทำให้เราเป็นจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร กูพูดแล้วกูหิวว่ะ เฮ้ยเอ้ย จะฆ่ามึงก่อนมึงจะตาย เออมึงตายแล้วมึงก็ก็จะพอมึงตายแล้วก็จะกินมึง ปลาหน้าโง่ไม่กูแดกเหรอ อืม อืม กูปลาหน้าเศร้า แต่มันนะเป็นปลาหน้าโง่ เฮ้ยลื่น อืมผม มีบัตรปาร์ตี้นะ คือแบบฉันเนี่ยมีบัตรปาร์ตี้ไปที่สวนน้ำนะ ฉันว่าฉันจะไปสวนน้ำสักแป๊บหนึ่งนะ อืม ในบัตรบอกว่ามันอยู่ทางนี้นะ เดี๋ยวขอจัดการพวกนี้ก่อนนะ มึงก็กัดกู โอ้ย กูเบื่อเด้ กัดกับกัดกับกัด เออไม่ใช่นะครับ มัน ตอนนี้นะเรา เราฉันน่ะก็จะได้ไปปาร์ตี้สวนน้ำข้างบนแล้วนะ มันจะมัน นี่ Diamond Fish ฉันก็ไปปาร์ตี้ได้แล้ว นี่ ปาร์ตี้อยู่ตรงนี้นะครับทุกคน นี่ ครับ แล้วก็ ปาร์ตี้ได้เลยนะครับ ใช่ครับ ปาร์ตี้ได้เลย อืม ปาร์ตี้ได้สนุกสนานมากเลยนะครับ จะกินอะไรก็ตามใจนะครับ โอเคครับ ปาร์ตี้เลิกแล้วนะครับ กูกลับไปดีกว่าครับ กลับไปดีกว่า เขาว่ากูบ้า โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ย โทรศัพท์กูเป็นเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อาบุตปีดาอาบุตปีดา เอ้ยเกือบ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 ตาย การที่ฉันกินมนุษย์ทำให้ฉันมีชีวิตรอด และทำให้โลกเรามีระบบนิเวศ อือฮึ แบบนี้แหละทำไมฉันถึงกินมนุษย์ มันอร่อย แล้วก็ ทำให้ระบบนิเวศเกิดความสมดุล เพราะการกินของกู ความละโมบโลภมาก นี่ โอ้ยขอโทษนะ ที่เลยเออ เอาตก ตกน้ำมาให้กูกินเลย มึงก็ยิงกูนั่นแหละ ยิงกูทำเหี้ยยิงกูทำไม กูได้ทำอะไรให้มึงไหม กูได้ทำอะไรให้มึง ถามหน่อย ได้ทำอะไรให้มึงฮะ ทำอะไรผิด หมอคนนี้กูกินได้ เอาเชี่ย size M size M size M เอาแล้ว เอาแล้ว ไปดีกว่า กูกลัวตาย เฮ้ย Diamond Fish Diamond Fish Diamond Fish ไม่กูแดก จะแดกมึง การแดกทำให้เรามีชีวิตรอดนะครับทุกคน อืม ตอนนี้แหละโจลาเปก้า ไหนวะไอตัวเมื่อกี้มันอยู่ไหน นี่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 ตัวนี้ตัวนี้ กูจะหลีกดิ โอ้ยจะแดกไม่ได้แดก วาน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 นี่ กูไปแล้ว ไม่อยู่แล้วโว้ย เอาค้าง เอาแล้วทีนี้ โอ้ย โอ้ยต้องใช้ size M ในการแดก เอ้า มาแต่ไหนวะเนี่ย โอ้ไอสัตว์ ทำไมมาแต่ไหน มาตอนไหนวะ ก็ มันครบหนึ่งนาทียังวะ ว่ากูจะจบคลิปเร็วไปนะ <laughs> ไม่รอนานจังวะ ว่าเสียเวลาชีวิตเพราะการออกนี่แหละเออ I wonder pro I wonder low ว่าละบาละปะปะปรีปรปรับปรับปะแปวปรับแปวปรับ อาละผู้ผู้กายเยโฮเวราเยโส ผู้อาวุโสย่อมมีสิทธิ ใครที่มันบอกว่าคลิปสั้นไม่ต้องห่วงนะครับ คลิปมันสั้นจริง ต่อไปก็ห้าร้อย ให้เพื่อน มีสัก สองร้อยไหม <laughs> นี่ครับผมจะแนะนำนะครับตัวนี้ โอ้ยกูจะแนะนำตัวละครไว้แป๊บนึง ตัวนี้นะครับชื่อเดฟอันนี้เอ็กโคอันนี้ชาลี เดฟอ่ะจะเป็นคนเศร้าๆเอ็กโคอ่ะมันจะเป็นคนตลกแต่ชาลีอ่ะขี้ยืม เออ เอ็กโค นายจะมีสัก สองร้อยไหม ไอสัตว์ เกือบจะห้า แต่ละตัว แม่งบ้าๆกันทั้งนั้น ทำหน่อย เมกากอดซิลล่าตัวนี้มันใหญ่แค่ไหนวะ I wonder how I wonder พ่อมึง อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ กดไลค์เยอะๆเลยอย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะ ไม่ต้องกดกระดิ่งก็ได้นะกดแค่ไลค์ก็กดติดตามเฉยๆ แล้วแต่มึง ถ้ากดกระดิ่งก็อย่าพลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราเลยนะ <coughs> ไงมึงกูโดดสองขึ้น สองสูงสูงสูงไม่ใช่สอง ไอ้สอง วันละแล้ววันละแล้ว อืมตอนไหนกูจะได้เป็นดิสนีย์แลนด์เป็นดิสนีย์แลนด์ เฮ้ย เอออ้าว มีซิกแซกกูมีซิกแซกกูมีทักษะในตัวเว้ย มีที่หนึ่งที่กูไม่เคยไปมาก่อนเลย มันคือ ที่ตรงนี้ นี่แหละตรงที่บอกว่ามันมีกัมมันตรังสีนี่ตรงนี้แหละ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้เป็น ที่ระบาดใกล้กับเกาะอีสเตอร์ อีสเตอร์เดอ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 เออเดอ อืม ตามเข้าไปเลยครับอืมปลาฉลามเหี้ยอะไรวะแม่งแรงโคตรเยอะ ไอ้เหี้ยแม่งโอ้ย นั่นพวกกัมมันตรังสีนะครับ ห้ามไปยุ่งนะมันเป็นพวกสารพิษ พอดมแล้ว โอ้สบาย <laughs> บางคนเนี่ยดมแล้วฟินนะครับ มันมีนะ มันมีอยู่นะ บางตัวเนี่ยมันดมแล้วฟินนะครับ <laughs> กูพูดจริงนะ บางตัว อะไรกันโอ้โหกูไม่ไปแล้ว เห็นสัญลักษณ์ระเบิดแม่งกูไม่ไปเลย แล้วกูอยู่ตรงไหนวะ เอาเอาเอาแล้วเอาแล้วกูนี้ก่อนกูนี้ เฮ้ยกัดกัดกินกินกินเอาไซเอ็มโอ้ยโอ้ยโอ้ย ก็จบคลิปนี้ไปเลยนะครับ มาก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ